เหตุล่าสุดเนี่ยก็คือว่ามีชาวบ้านประมาณ 5-6 คน
6 คน
เป็นแม่ครัว
แม่ครัวนอนบนศาลานี่แหละ ประมาณเที่ยงคืนนี่แหละ
ได้ยินเสียงอย่างเดียวเหรอ
ได้ยินเสียง แต่เขา
แล้วเห็นมั้ย
เป็นผู้หญิงแต่เห็นไม่ได้ออกมาเขากลัว เดินแกลกแกลกแรงลองเสียงแหลมติ๊กเลยแหละ
ความเป็นมาของผีเปรตวัดดอนแคเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเหรอครับ
ถูกต้อง ตอนนั้นนี่ก็เขามีปกติกันอยู่อีกด้านหนึ่ง พระรุ่นนั้นก็จะเห็นเลยว่ามายืนอยู่ข้างหน้าต่าง ต่อจากนั้นหลังนั้นมันเขาก็เจอกันเรื่อยนั่นแหละอยู่ข้างกุฏิข้างโบสถ์สูงกว่าต้นไม้นี่
เป็นรูปร่างชัดเจนเลยอะ
ชัดเจนเลย เป็นคนนี่แหละ แต่มันพูดไปไม่ได้เพราะว่ากระทบกระเทือนญาติเขา
พระรู้จักด้วย
รู้จักด้วย ว่าเป็นใคร แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็มายืน
ครับ
แล้วอย่างส่วนมากเป็นพระอันเขาก็ แผ่เมตตาไปให้เขาก็ไปแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าในวัดดอนแคนี่ พระที่บวชมาใหม่จะเจอกับทุกรุ่นที่มาอยู่เนี่ย30 ปีนี่จะเจอกับทุกรุ่น พระรุ่นใหม่บวช15 วันก็ใช้อาศัยจำวัดอยู่ในโบสถ์ออกมาเข้าห้องน้ำนะจะเจอข้างโบสถ์นั่นเลยนะเดินดูกลาง ทุ่งนานั่นแหละตรงนั้นลักษณะเปรตที่เจอที่พระเขาเล่าให้ฟังก็ รูปร่างคนเรานี่แหละโตแต่ว่าสูงใหญ่แค่นั้นเองที่ชาวบ้านเขาเจอก็เจอข้างโบสถ์เนี่ยมันเห็นว่ามันร้องอะไรมันร้องมันก็แงะดูที่นู่นนะลิ้วเลยส่งดูต้นตาลเลยว่างั้นนะ
ยืนอยู่ตรงไหน
เด่นวัดเลยนะ ประมาณเที่ยงคืนประมาณนี้เนี่ยเจอจริง
ไม่ใช่เมานะ
ไม่ใช่เมาแล้วไอ้นี่ไม่เมาไม่กินเหล้ามันเล่ามันบอกมันเห็นกำลังก้มเงยอะไรกินตามเด่นวัดนั่นแหละ
มารับงานก่อสร้างที่นี่พี่มากี่คืนละ
3-4 คืนแหละ
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
พิษณุโลกค่ะ
แล้วที่พี่เจอนี่เป็นยังไงฮะ
ก็มี เสียงมาเรียกค่ะว่าเรียกโยมโยมโยม6 ครั้ง แล้วก็เงียบหายแล้ว
กี่ทุ่มอะ
ก็ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ตอนนั้นพี่นอนตรงไหน
นะโรงลิเกอะจ้ะตอนนั้นนอน2 คนผมเมียนะ
แล้วได้ยินเสียงคนมาเรียก
ก็ว่าเป็นพระแล้วเขาเรียกว่าโยมโยม
อ๋อ
โยม
อืม
แต่ก็ไม่ลุกดูไม่ได้ยินแล้วแต่ไม่ลุกก็กลัวแล้วใจตึกตึกก็มาถามหลวงพ่อหลวงพ่อเขาก็บอกไม่ใช่
อืม
หลวงพ่อไม่ได้มาเรียก
อืม
พระเขาก็ไม่ได้มาเรียกกัน
อืมทางวัดมีพระกี่องค์ครับ
3 องค์นะ
3 องค์เราถามทุกองค์แล้วใช่ไหม
เนี่ยที่วัดตรงเนี่ยเขาก็จะมีคน มาขอพื้นที่ในการพักผ่อนเขามาทำพวกไซงานขุดเจาะหรืออะไรนะ พวกทำเขื่อนนะ เขาขับรถใหญ่เขาก็มานอนพักเฉยๆก็นานเหมือนกันเป็นอาทิตย์ไปอาบน้ำตกเย็นก็อาบน้ำแบบเปิดประตูห้องน้ำปกติผู้ชายเนาะก็ไม่ อะไรมากกับถอดเสื้อกางเกงในอาบน้ำแล้วก็เหมือนชำเลืองตาเห็นมีพระ ชุดตัวดำๆบอกเขาบอกพระตัวดำๆ ก็เหมือนกวาดสมมติยืนอาบน้ำเงี้ย ข้างๆเงี้ยข้างๆก็เห็นเหมือนตาแบบ ห่างตาอะไรเงี้ยเห็นเหมือนเป็นคนก็ไม่ได้สนใจอะไรจริงไม่จริงยังไงไม่รู้แต่ว่าเขาเห็นเป็นคนเลยเขาบอกนะ คนเป็นพระตัวดำๆ เขาบอกงั้น